ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมา พามาดูนะครับ แปลง ปลูก มันญี่ปุ่นนะครับ เป็นส้มโอกินาว่านะครับ ตอนนี้ได้ประมาณ สิบห้า วันแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ ติดละนะครับ ยอดเริ่มมาแล้วนะครับ ปลูกตรงนี้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแถวนะครับ พื้นที่น่าจะประมาณสัก หนึ่งถึงสอง งานประมาณนั้นนะครับ ตรงนู้นก็กำลังเตรียมแปลงนะครับ พี่กำลังเตรียมแปลงอยู่นะครับ ขุด เพื่อจะปลูก มันญี่ปุ่นนะครับ มันม่วงเหมือนกันนะครับ เพิ่งได้ยอดมานะครับ วันนี้ประมาณพันยอดนะครับ โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ